ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลในเรื่องของกระดูกและข้อนะคะที่สำคัญที่สุดได้แก่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเดียค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะถือว่าจำเป็นมากค่ะอย่างที่ฉันบอกไว้ข้างต้นแล้วว่าควรทานควบคู่กับมอคอลลาเจนตัวมอคอลลาเจนก็จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าช่วยเติมคอลลาเจนตามข้อต่อกระดูกต่างๆนะคะทำให้ข้อต่อกระดูกต่างมีความแข็งแรงมากขึ้นแต่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเดียเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยเติมแคลเซียมนะคะแล้วก็จำเป็นในทุกๆวันด้วยนั่นเองสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเดียนะคะมีส่วนผสมที่สำคัญก็คือในส่วนของแคลเซียมซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของกระดูกและฟันนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยได้รับปริมาณแคลเซียมนะคะที่ร่างกายจำเป็นต้องการต่อวันตัวนี้จะใส่แคลเซียมอยู่ที่ประมาณ สามพัน มิลลิกรัมนะคะซึ่งผ่านกระบวนการดูดซึมแล้วเนี่ยก็จะเพียงพอนะคะต่อความต้องการปริมาณแคลเซียมต่อวันอยู่ที่ประมาณแปดร้อยมิลลิกรัมนั่นเองซึ่งคุณต้องเผื่อด้วยว่าในชีวิตประจำวันในการทานอาหารเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสได้รับแคลเซียมนะคะที่อยู่กับอาหารเนี่ยตามมาด้วยซึ่งเราไม่อยากให้มันเกินกว่านะคะปริมาณความต้องการที่กำหนดต่อวันด้วยนั่นเองนะคะนอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของ แอล-อาร์จินีน นะคะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกนะคะทำให้มีแคลเซียมในกระดูกมากขึ้นแล้วก็ช่วยลดการแตกหักของกระดูกได้ดีนะคะรวมถึงมีส่วนผสมของแมกนีเซียมเป็นสารอาหารประเภทเกลือแร่ค่ะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของกระดูกและฟันมีส่วนช่วยในการเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมได้ดีมากขึ้นนะคะมีส่วนผสมของซิตรัสไบโอฟลาโวนอยด์เป็นสารที่ได้จากพืชตระกูลส้มมีวิตามินซีสูงนะคะช่วยในการผลิตคอลลาเจนและอีลาสตินโดยเฉพาะในกระดูกอ่อนและฟันนั่นเองค่ะมีส่วนผสมของขมิ้นชันเป็นสารที่อยู่ในกลุ่มของเคอร์คูมินอยด์นะคะมีสารที่ มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระช่วยในเรื่องของการเขาเรียกว่าลดการทำลายของ เขาเรียกว่าลดการทำลายของคอลลาเจนนะคะช่วยดูแลเหมาะมากสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องไขข้ออักเสบหรือว่ารูมาตอยด์นั่นเองรวมถึงมีส่วนผสมของสังกะสีนะคะเป็นแร่ธาตุที่มีผลต่อการทำงานของเอนไซม์ในร่างกายนะคะช่วยเขาเรียกว่าลดการอักเสบได้ดีช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของกระดูกอ่อนด้วยและที่สำคัญค่ะในส่วนของผลิตภัณฑ์เสริมแคลเซียมเดียเนี่ยนะคะมีส่วนประกอบของกระดูกอ่อนปลาฉลามค่ะซึ่งมีผลในการบรรเทาหรือรักษาโรคข้อเสื่อมได้อย่างมีประสิทธิภาพอ่าเนื่องจากในส่วนนี้นะคะเป็นองค์ประกอบหลักที่อยู่ในกระดูกอ่อนปลาฉลามนั่นเองค่ะมันจะมีตัวที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันการสลายตัวของกระดูกอ่อนโดยจะทำหน้าที่ยับยั้งเอนไซม์นะคะที่เข้ามาทำลายคอลลาเจนบริเวณกระดูกอ่อนด้วยที่สำคัญคือยังช่วยลดความเสียหายที่จะเกิดกับข้อต่อกระดูกต่างๆช่วยเพิ่มน้ำหล่อลื่นระหว่างข้อต่อให้มากขึ้น นะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการลดการปวดบวมหรือการอักเสบสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อ มีปัญหาเรื่องรูมาตอยด์เป็นต้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในส่วนของกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ย ปลาฉลามถือว่าเป็นสัตว์ที่เขาเคยมีการทำการวิจัยนะคะ แล้วก็ปลาฉลามเนี่ยเราไม่เคยตรวจพบว่ามันเป็นมะเร็ง นะคะ ปลาฉลามเป็นสัตว์ที่ไม่เคยตรวจพบมาก่อนว่ามันเป็นมะเร็ง เพราะว่าอะไร เพราะในส่วนของกระดูกของมันเนี่ยไม่มีหลอดเลือดนะคะ กระดูกอ่อนปลาฉลามจึงเป็นส่วนประกอบที่มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์เยอะมากๆนะคะ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการทานผลิตภัณฑ์มอคอลลาเจนคู่กับผลิตภัณฑ์เสริมแคลเซียมเดีย นอกจากจะได้เรื่องกระดูกที่แข็งแรง ในเรื่องของข้อต่อต่างๆที่สมบูรณ์มากขึ้น ยังส่งผลดีต่อเรื่องผิวที่ชัดเจนมากๆด้วยวิธีการทานนะคะ แนะนำว่าตื่นเช้ามาปกติคุณทานมอคอลลาเจนอยู่แล้ว แนะนำให้ฉีกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียมเดียลงไปอีกหนึ่งซองค่ะ ผสมกันเลย แล้วก็ดื่มเลยนะคะ ข้อดีคือรสชาติอร่อยมาก นะคะ สองตัวนี้ผสมกันทำให้รสชาติของการกินคอลลาเจนและเดียเนี่ยอร่อยเพิ่มมากขึ้น ข้อที่สองทานคู่กันก็ทำให้แคลเซียมออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น เพราะว่ามีคอลลาเจนเติมเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือการทานสองตัวนี้คู่กันนะคะ เห็นผลในเรื่องของผิวที่ไวแล้วก็ชัดเจนมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของความขาวกระจ่างใส นะคะ ถือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเดียและมอคอลลาเจน เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่คนอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปควรทานทุกวันค่ะ และที่สำคัญควรทานวันละหนึ่งซอง โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เดียนะคะ ชนแนะนำว่าคุณควรทานวันละหนึ่งซอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเดียหนึ่งซองออกแบบมาให้เพียงพอต่อความต้องการแคลเซียมที่ร่างกายต้องการต่อวันซึ่งการได้รับแคลเซียมในปริมาณเท่านี้นะคะ ถือว่าเพียงพอแล้ว การได้รับแคลเซียมเกินความต้องการนะคะ ก็มีโทษกับร่างกายด้วยเช่นกันค่ะ เช่น การกินแคลเซียมในปริมาณที่มากจนเกินไปนะคะ ส่งผลให้แคลเซียมเหล่านั้นเนี่ยตกตะกอน แล้วก็อาจจะทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องของการปัสสาวะขัด หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของนิ่วได้ เราถึงแนะนำว่าให้คุณทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเดียทุกวัน คุณจำเป็นต้องทานทุกวัน ถ้าคุณคิดว่าคุณทานแคลเซียมต่อวันจากอาหารได้ไม่มากพอ แต่ก็มีข้อจำกัดที่คุณควรทานวันละหนึ่งซองนะคะ แค่นี้เองก็จะทำให้กระดูกคุณแข็งแรง แล้วก็ไม่มีผลเสียต่อร่างกายด้วยนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั้งมอคอลลาเจนและเดียนะคะ หลีกเลี่ยงสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการแพ้อาหารทะเลนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องไตที่หมอสั่งควบคุมปริมาณน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนั่นเองค่ะ ถือว่าผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้นะคะ ตอบโจทย์ได้ชัดเจนมากๆ กลุ่มลูกค้ากว้างด้วยค่ะ คนอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปมีเยอะมากๆ และที่สำคัญคือมันเห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งในเรื่องของผิวและสุขภาพกระดูกด้วย ถือเป็นเซตผลิตภัณฑ์ที่แนะนำกันเลยสำหรับคนอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ